ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับ อำเภอตระการพืชผลอุบลราชธานี
ไม่ไปกองละสิบบาทค่ะ
มาหอดกับพ่อกองละสิบโหลด
พ่อกับกองละสิบมาเอา
<laughs> มาข้อกระสิบบ่หลายๆนั่น
แม่น
แม่เราขายเถือกแห้งครับ
พ่อกับสิบหน่อไม้กับสิบมาเอา
สิบบาทได้หันได้หลายนั่นหุ่นเบื้องที่แล้วเราเทใส่ถุง โอ้ ทั้งนี้เฮ็ดบ่หันออกบ่
ว่าคนขายมันจะเศร้าค่ะหลายอยู่เห็ดแต่เพิ่งขายแล้ว
บ่แม่ โอ้ แม่นบ่ เฮ็ดหลายครับมื้อเช้านี่เพิ่นว่าผมมาฮอดสวยครับมื้อนี้ฮอดประมาณ เจ็ดโมงแล้วครับผมมาฮอดเจ็ดโมงครึ่งล่ะ เฮ็ดเผิงสาดเฮ็ดเผิงอีหยังบ่เพิ่นเนี่ย เฮ็ดเผิงแดง บ่มื้อเช้าได้หลายบ่แม่ ป๊าดขายจนได้เงิน สี่ห้าร้อย แล้วแล้ววะ โพดโพครับบรรยากาศตลาดยามเช้าครับตลาดห้วยฝ้ายพัฒนา ของกินของขายโซนอาหารพื้นบ้านครับทั้งพี่ หวดกระบุงกระตาของ โอ้มื้อเช้านี่เพิ่นว่าเฮ็ดหลายครับ เสียดายมากว่าท่าน เอาเดี๋ยวสิพาไปเราเบิ่งบรรยากาศครับ สวยๆนี่ล่ะ หน่อไม้หลาย
โชคดี ฝากบอกให้ดูพอเอามาเลยแม่
โอ้ทางนี้เพิ่นก็สิ คือกันล่ะครับต้มมาแล้วนึ่งมาแล้วคือกันล่ะนี่ เฮ็ดอีหยังก่อเฮ็ดเฮ็ดเพิงหยัง เพิงขม
โมบายโมก่อนแม่อย่าเพิ่งหนี
เฮ็ดเพิงยูคาเฮ็ดเพิงขมครับ
แล้วรถรถไฟตัวกลับแม่ก็ไปกลับเดี๋ยวพ่อรีบกลับเดี๋ยวรู้ว่านะให้เป็นเรื่องส่วนตัว แม่แบบโชคดีเดี๋ยวดูขององค์นะตัวไหนอยากจะบูชาไปฝากกันนี่แม่มา
โอ้พระเจ้าทั้งนั้นมีโซ่งูบาด
จะได้เห็นชัด
งูก็มีบาด
ดูผมลูกผมเป็นลูกเมียน้อยเลยผมไม่ใช่ลูก
ก็มันเป็นบรรยากาศช่วงสวยครับ
องค์สององค์สุดท้าย
ผมมาหอดสายจังหน่อยหนึ่ง
หมดเลย
ก็สิประมาณนี้แหละครับตลาดก็ได้
อาสาธุ
ของกินของขายบ้านเฮาทั้งมีโซนอาหารพื้นบ้านครับหอยหอม
จะยืนจะนั่งอยู่แต่แผ่กระแสจิต
หอยหอมเหลือจานเดียว
ความสามารถนะบุญบารมี
โอ้มีแต่ผู้ขายดีๆแท้มื้อนี้
องค์
คนหลายบ่
คนไหนบูชาสองหรือพระบ้านวันที่หนึ่งลอตเตอรี่ออกขอให้เขารับพื้นองค์ละห้าแสนสาธุเตรียมตัวมาลูกเลย
ตลาดก็คือเขื่อนแท้มื้อนี้
ลูกมี
จะสิฟังทางไหนบาดนี้
รักลูก
ทางนี้ก็ปล่อยงู
ได้บุญบารมีพระหลวงพ่อรวยเป็นบูชาผมขอให้รวยให้รวยนะครับรวยแบบที่หลวงพ่อผมนะสาธุ ผมนี่คนภาคกลางแม่ครับดูสระผมที่เป็นสระบุรี ผมอยู่อำเภอบ้านหมอ ห่างวัดหลวงพ่อประมาณยี่สิบตัวโลไปเที่ยวบ้านผม
<laughs> มันได้มาเป็นกระสอบ
แม่น
เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ
ทอดใส่ไข่อ่อม
ทอดใส่ไข่ก็ได้ อ่อมก็แซ่บ
แซ่บอ่อมใส่หมู
บ่ นี่ล่ะ ไข่ผำ
ไข่ผำบ่แม่นไข่หำ
บ่แม่นไข่หำ ไข่ผำพี่น้องครับ
ไข่ผำ
อิหยังก็ห้างเตียนหรือห้างต่อ
ต่อต่อดูละ
ต่อครับ
ต่อหนึ่งเฮ็ด
ต่อ
ไข่ผำ
หนึ่งเห็ดไข่ผำทั้งนี้เพิ่นสินิยมหนึ่งมากครับ เห็ดก็ได้ บรรยากาศตลาดเช้า ห้วยฝ้ายพัฒนา ของกินของขายบานๆโซนทั้งนี้จะเป็นกับข้าวเป็นอาหารเป็นต้มเป็นลาบเป็นลาบก้อยซอยแซ่บพาไปส่องมึงยังหน่อย ปาด แม่ข่อยหอมข่อยย่างว่าน้ำกินมัน หอม
ค่ะ
ว่ามันหิวเข่าวแล้ววะ
มาที่ละ
<laughs> ต้มเปื่อยๆครับ
อ่า
มีเบิดซุแนวล่ะเราเห็ดต้มลาบ
อ่าแมน
ต้มแซ่บมีเบิดเนาะ
จ้ามีเบิดต้มลาบ
ลาบก็มีครับผม
โอ้ลวกจุ
จูก็มี โอ้คักแน่ครับตลาดห้วยฝ้าย กะทั้งในก็จะเป็นตลาดโคกระบือครับงัวควายคือว่าล่ะคุณเต็มอยู่บนครับคนเลือกซื้องัวเลือกซื้อควายนะครับช่วงนี้ ส่วนมากก็จะเป็นงัวแหละครับหลาย อ่อนซ่อนคนครับ คนนี่หลายอีหลี คน เขาโซนทั้งในครับ <laughs> ตลาดนี้ผมก็บ่ค่อยได้มาครับแต่ก็โดนๆมาเทื่อนึงคือกันครับพอได้มาเลาะมาเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ บรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับก่อนสิไปทั้งแปดโมงคนก็ยังหลายคือเก่าครับตลาดห้วยฝ้าย มาหาเบิ่งแนวกินแนวขายทั้งปีครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาสวยครับ
ตะของเขาก็สิล่มตายล่ะ
เฮามาสวย ห้างออกอะไรนี่ก็ได้ เอออีแม่บ่ได้มาขายของบ่มื้อนี้
ได้ขายลูกล่ะ
บ่ได้ขาย
บ่ค่ะมีแต่มาซื้อค่ะ
มาซื้อมื้อนี้เป็นฝ่ายสนับสนุน
จ้า
เรายิ้มหวานหวาน โง่มาเบิ่งผู้สาวเราขายอีหยัง
เฮ็ดผงค่ะ
จักบาท
สามสิบค่ะ
สามสิบบาท บ่อ้ายบ่ค่อยกินปานใดแต่อาจสิลองซิมเบิ่ง อยากซื้อซอย
ยังลูก
สามสิบบาท
คือบ่เอานี่น้ำละ นอนเปล่าที่นี่ดึงขาไป
คือสิให้เอาหลายแท้
โอ้ยซื้อน้ำแมนเบิดเดือถุงเดียวหนึ่ง
ผมกินบ่เป็นอยากซื้อซอยซื่อ <laughs>
ว้าย
เห็ดขมเพิ่นว่าไปก้อยก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บ
เอาไปใส่น้ำกระเทียมดองเด้อก้อย
แนวใดอีกสูตรใดบัด
เอา ก็ใส่น้ำกระเทียมดองก็ใส่บักพริกกว่าใส่หอมรวมกันแล้วห่อนตัวก้อย
บ่ ก้อยบ่แม่โอ้ใส่น้ำกระเทียมดองนำ
ก้อย น้ำกระเทียมดองมันจังสิแซ่บ
สิลองเบิ่งเด้อ ทางนี้เห็ดปวกบ่ทันออกบ่ บ่ออก แล้วว่าสิมาหารอเบิ่งเห็ดปวกเห็ดละโงกหลายๆ
บอกว่า
ซื้อซอยเราซื้อดอก
คือซอยแน่นี่เนาะไม่
สิเบิดล่ะจงมาให้ผู้อื่นกินน้ำถุง
โอ้ย
<laughs> มาสวยๆครับวันนี้ ก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้องแนวกินก็ได้ โซนนี้ก็จะเป็นทางออกครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดโคกระบือ
เอาไว้ซะก่อน เออเอาไว้ซะ
ตลาดนี้ก็ของถือคือกันครับ คืออย่างโซนอาหารพื้นบ้านที่เราไปเมื่อกี้นี่ก็โอ้หลายครับเช้านี่ส่วนมากที่เป็นเห็ดครับเพิ่นว่าขายแต่เช้าก็คือเบิดแล้วครับ เบิดแล้วก็เมื่อครับพ่อค้าแม่ค้า
หรือท่านจะนำยาผงนี้ไปผสมน้ำนำไปฉีดพ่นที่มีแมลงต่างๆอาศัยอยู่ ท่านจะสามารถกำจัด
มาเบิ่งเราขายอาหารพื้นบ้านก็สิพ้อแต่ เบี้ยผัก เท่าใดก่อนนี่
สิบบาทค่ะ
สิบบาทโอ้ยคือสิทนปลูกคือให้หลายแท้ <laughs> คักแน่ครับบรรยากาศตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาช่วงสวยๆ กระตาเฮ็ดบ่แม่
กระตาเงิน
กระตาเงินโอ้ยยังเป็นแต่อ่อนซ่อนก็เฮ็ดอีกบาดนี้
กระตาเงิน
กระตาเงินแล้ววะ ปลาอีหยังนี่ครับปรากฏบ่ปรากฏว่า นี่ล่ะบรรยากาศทางออกก็ได้ มื้อนี้ตลาดคึกคืนจักหน่อยครับวุ่นวายจักหน่อยจักสิฟังทางใด หมอลำก็มีเพลงก็มีฟัง